เมื่อพูดถึงกองทุนอิสลามธกสไปแล้วก็มาดูพื้นที่ทางการเกษตร และจำนวนเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ ประเทศไทยมีพื้นที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านไร่ หรือประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร โดยมีพื้นที่สำหรับการเกษตรประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และรายได้ของภาคเกษตรคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จริงๆ แล้วเวลาเราพูดถึงภาคเกษตรกรรม หรือ agriculture นั้นรวมไปถึงการประมง การเลี้ยงสัตว์ และการป่าไม้ด้วย แต่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่การปลูกพืชและผลไม้ โดยถึงแม้ประเทศไทยจะผลิตข้าวเป็นอันดับ หก ของโลก เวียดนามอันดับ ห้า แต่ไทยส่งออกข้าวเยอะเป็นอันดับสองของโลกด้วยมูลค่า สี่พันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกข้าวทั่วโลก อินเดียอันดับหนึ่งคือ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าข้าวไทยยังคงมีมูลค่าสูงเมื่อเทียบกับข้าวของประเทศอื่นๆ ส่วนสินค้าเกษตรอื่นๆก็ได้แก่ยาง มันสำปะหลัง อ้อย น้ำมันปาล์ม ผลไม้ตามฤดูกาล เป็นต้น จะสังเกตเห็นว่าเวลาพูดถึงเกษตรกรเราจะนึกถึงชาวนา เพราะเป็นสัดส่วนที่มากที่สุดในประเทศไทย เรียกได้ว่าอาชีพหลักของเกษตรกรไทยคือทำนา แล้วที่นาส่วนมากอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลผลิตส่วนใหญ่ก็มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่เกษตรกรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับการสนับสนุนน้อยกว่าเกษตรกรจาก ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้มาก มาดูรายละเอียดกันต่อไปค่ะ ปัจจุบันข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อัปเดต ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่าประเทศไทย มีเกษตรกรทั้งสิ้น แปดล้านเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือน หรือ เก้าล้านสามแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบห้า ราย มีเกษตรกรมากถึง สี่ล้านเก้าแสนแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย เป็นเกษตรกรที่หาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกพืชเป็นหลัก เกษตรกรที่ปลูกพืช จะมีถึง สี่ล้านแปดแสนเก้าพันยี่สิบหก ครัวเรือน คิดเป็น ห้าสิบเก้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ มี แปดแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน คิดเป็น สิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมี หกหมื่นสามพันสามสิบสาม ครัวเรือน คิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรที่ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์มี หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน คิดเป็น ยี่สิบสามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เกษตรกรที่ปลูกพืชและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมี สองแสน เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ครัวเรือน คิดเป็น สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์และเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ มี หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน คิดเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรที่ทำไร่นาสวนผสม มี หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ครัวเรือน คิดเป็น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาเกษตรกรไทยมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเกษตรกรไทย หกล้านสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน เพิ่มเป็น เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาดูเกษตรกรในประเทศไทยแต่ละปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มี หกล้านสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มี หกล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มี หกล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครัวเรือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มี เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังเป็นภาคที่มีเกษตรกรไทยมากที่สุดถึง สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเป็นภาคที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่เหมาะกับการเกษตร โดยอุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่มีเกษตรไทยมากที่สุดจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ครัวเรือน และภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีเกษตรกรน้อยที่สุดเพียง เก้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน เกษตรไทยอยู่ที่ไหนกันมาดูนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาคกลาง สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มาสำนักงานสถิติแห่งชาติ ห้า จังหวัดที่มีเกษตรกรมากที่สุด อุบลราชธานี สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ครัวเรือน นครราชสีมา สามแสนเจ็ดพันห้าร้อยสิบ ครัวเรือน ขอนแก่น สองแสนสี่หมื่นสี่พันหกสิบ ครัวเรือน ศรีสะเกษ สองแสนสี่หมื่นสี่พันสอง ครัวเรือน ร้อยเอ็ด สองแสนสามหมื่นห้าพันเก้าสิบสอง ครัวเรือน และภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีเกษตรกรน้อยที่สุดเพียง เก้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน สำหรับพื้นที่ถือครองการเกษตรในประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ล้านไร่ แบ่งเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้าสิบสองจุดสี่ ล้านไร่ ภาคเหนือ ยี่สิบหกจุดเจ็ด ล้านไร่ ภาคกลาง สิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านไร่ ภาคใต้ สิบสี่จุดหก ล้านไร่ ส่วนพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา และสตูล มีพื้นที่ทางการเกษตร หกจุดสี่ ล้านไร่ มีประชากร สามจุดเจ็ด ล้านคน ธกส กำลังจะช่วยเกษตรกรไทยทั้งประเทศ ยกเว้นอิสลาม ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยใช้พรบกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีเงินทุนอยู่ สองพันเก้าร้อย ล้านบาท นั่นหมายถึงเกษตรกรที่ถือครองพื้นที่ทางการเกษตร หนึ่งร้อยหกจุดสี่ ล้านไร่ จะมีเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรเพียง สองพันเก้าร้อย ล้านบาท ในขณะที่ ห้า จังหวัดชายแดนใต้ที่มีพื้นที่ทางการเกษตร หกจุดสี่ ล้านไร่ จะมีเงินกองทุนให้ใช้จ่าย หนึ่งพัน ล้านบาท ท่านมองเห็นภาพความยุติธรรมไหมคะ ลองพิจารณากันเอาเองนะคะ ดิฉันไม่ตัดสินใจ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ